จังหวัดมหาสารคามแถลงข่าวเตรียมจัดงานมหกรรมวัฒนธรรมสัญจรส่งเสริมการเรียนรู้ด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสร้างขวัญกำลังใจช่วยเหลือและเยียวยาศิลปินในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามที่ได้รับผลกระทบในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ ที่ศูนย์การค้าเสริมไทยคอมเพล็กซ์ชั้น สอง ตำบลตลาดอำเภอเมืองมหาสารคาม นายพิจิตรศรีธนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานเปิดการแถลงข่าวโครงการมหกรรมวัฒนธรรมสัญจรส่งเสริมการเรียนรู้ด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามโดยมีนายธัญวัฒน์ชาญพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนายณรงค์เหล่าสุวรรณประธานหอการค้าจังหวัดนายชูชาติราชจันทร์วัฒนธรรมจังหวัดร่วมในการแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วยนายพิจิตรศรีชนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมบอกว่ารัฐบาลและกระทรวงวัฒนธรรมนะคะมีนโยบายในการเยียวยาเครือข่ายศิลปินและบุคลากรทางวัฒนธรรมที่ได้รับผลกระทบในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยที่ผ่านมารัฐบาลได้ช่วยเหลือเครือข่ายศิลปินและผู้ประกอบการศิลปะวัฒนธรรมทุกกลุ่มด้วยเงินเยียวยาจำนวนคนละ ห้าพัน บาทแต่เนื่องด้วยในห้วงปัจจุบันยังมีกลุ่มเครือข่ายศิลปินอีกจำนวนมากที่ได้รับความเดือดร้อนไม่มีรายได้เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังไม่เข้าสู่สภาวะการปกติทำให้ศิลปินยังได้รับผลกระทบต่อเนื่องเนื่องจากไม่สามารถรับงานแสดงได้เช่นเดิมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดได้เล็งเห็นความสำคัญดังกล่าวจึงได้มีการจัดทำโครงการมหกรรมวัฒนธรรมสัญจรส่งเสริมการเรียนรู้ด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามขึ้นโดยได้มีการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเพื่อสร้างขวัญกำลังใจช่วยเหลือเยียวยาสร้างขวัญและกำลังใจแก่เครือข่ายศิลปินในจังหวัดมหาสารคามที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้มีพื้นที่สร้างสรรค์ในการแสดงผลงานแล้วก็เกิดรายได้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โดยโครงการดังกล่าวนะคะจัดขึ้นที่ถนนสายวัฒนธรรมในบาซ่าตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก สิงหาคมนี้ภายในงานก็จะมีการแสดงของคณะหมอลำชื่อดังในจังหวัดมหาสารคามเช่นหมอลำคณะบอยสิริชัยใจเกินร้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำคณะบัวริมบึงเดือนเพ็ญอำนวยพรศิลปินหมอลำกลอนจากสมาคมหมอลำหมอลำกลอนประยุกต์คณะไพบูลย์เสียงทองหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์ประกิตดวงมาลาสนุกสิงห์มาศหมอลำสังวานดาวเหนือและการจัดแสดงผลิตภัณฑ์สินค้าทางวัฒนธรรมของผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยและเครือข่ายชุมชนคุณธรรมต้นแบบจังหวัดมหาสารคาม
ศิลา เมืองการศึกษาคือมหาสารคามคือมหาสารคาม ชื่นชมคนดีเมืองกะลำปลีเงินล้านสายบ้านผู้ลำพาผู้หิน